สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC เมื่อคืนนี้สิครับนะ อีนี่หนักมาก นะครับ หลังจากที่หายป่วยมาก็ปากค่อนข้างที่จะ หมาเลยอะ ปากค่อนข้างที่จะหมาเลยอะนะท่าน คืออย่างนี้ทุกท่านครับ มา เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง คืออย่างนี้ท่านครับ มี อีดำ นะครับ ได้ออกมาแซะผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ออกมาแซะผู้ใหญ่บ้าน ว่า เรื่องราวร้องเรียนในเรื่องป่าสงวนอย่างงู้นอย่างนี้มันวุ่นวายบานปลาย มันบานปลายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ไปปรึกษากำนัน ปรึกษา กำนันไม่ได้ก็ไปปรึกษาท่านผู้ว่าซะ เพราะว่า พื้นที่ในจังหวัดนะ มุกดาหารนะครับนะ 70% ที่เป็นพื้นที่ป่าสงวน <coughs> นะ มึงมาแซะผู้ใหญ่บ้านเนี่ย นะ มึงฟังกูให้ดีนะอีดำ มึงทำผิด อีเวร มึงจะให้เขาช่วยมึงยังไง ก็มึงบุกรุกป่า หลักฐานมันทนโท่ มึงจะให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยมึงยังไง อีเวร ฮะ จะให้ไปหากำนงไปหากำนันอะไร วันนั้นยังด่าผู้ใหญ่บ้านอยู่เลย วันนี้มาอ้อนวอนให้ผู้ใหญ่บ้านจะช่วยแล้ว นี่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านต้องช่วยลูกบ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านต้องช่วยลูกบ้านค่ะ นะ เข้าหากำนันค่ะ นะคะ เข้าหากำนันนะคะ นะคะ นะคะ ผู้ใหญ่บ้านต้องมาช่วยลูกบ้านนะ ถ้าไม่ไหวบอกมานะคะ มันมีคนชอบร้องเรียน ถ้ามึงไม่ทำผิด มันจะมีใครไปร้องเรียนล่ะ จริงป่ะ จริงไหมอะ เอ้า เมื่อก่อนเห็น พต. เขาโดน มึงยังหัวเราะเยาะเย้ยเย้ยวเย้ยวเลย วันนี้โดนเองซะบ้าง ทำไมเป็นอะไรอะ ฮะ นะครับ เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มันวุ่นวายอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะ ดำฟังนะ มึงรู้อยู่แก่ใจ นะ มึงฟังกูนะ มึงนะรู้อยู่แก่ใจ นะครับ ว่า ป่าแหว่งอ่ะ ใครส่งหลักฐานให้ ให้คนร้อง ให้เกิบแบบมึงรู้แก่ใจ ส่วนยางน้อยเนี่ย ใครส่งข้อมูลให้อีบาน มึงรู้อยู่แก่ใจ ก็คือมึงนั่นแหละ อีเวร แล้วมึงจะมาหาว่าไปเป็น มึงจะมาหาว่าเนี่ยนะครับมีคนร้องกลั่นแกล้งเป็นไฟลามทุ่งนะคะ เป็นไฟอย่างนู้นไฟอย่างนี้ นะ คือเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับมึง มึงไม่ต้องโทษผู้ใหญ่บ้านหรอกผู้ใหญ่บ้านช่วยยังไม่ได้หรอกมึงทำผิดอ่ะ จริงป่ะ ผมพูดถูกไหม ผู้ใหญ่บ้านช่วยได้เพราะ ที่มันเป็นไฟลามทุ่งเพราะมึงไงนะ ไอ้ที่หมู่บ้านถูกร้องเรียนเนี่ยทุกเรื่องเนี่ย คือมึง จำไม่ได้เหรอ มึงนั่นแหละส่งข้อมูลให้คนอื่นเล่นน้องชายมึงอะเล่นไหลอะไม่ใช่มึงเหรอกูถามหน่อยสินะ จริงไหมล่ะ กูถามหน่อย มึงส่งข้อมูล ไอ้ไหลอะให้อีวานไปเล่นเนี่ย จริงป่ะ นะครับ มึงบอกว่าหมู่บ้านวุ่นวายถูกร้องเรียน เมื่อก่อนหมาตัวไหนครับไปแอบถ่ายผู้ใหญ่บ้านเล่นไฮโล ส่งให้พี่อาจ ตอบครับ นะเมื่อก่อนหมาตัวไหนครับลงเซ็นรายชื่อ ร้องเรียนลานเพน่าครับหมาตัวไหนครับ หมาตัวไหนครับ วันนี้ถึงคิวตัวเองโดนบ้างแล้วร้องอ้อนวอนให้ผู้ใหญ่ไปช่วย ให้ผู้ใหญ่หากำนันไปหากำนัน หากำนันไม่ได้ก็ไปหาผู้ว่า ผู้ว่าจะช่วยมึงเหรอมึงทำผิดอ่ะ ฮะ ท่านผู้ว่าจะช่วยมึงเหรอก็มึงเป็นคนทำผิดอ่ะมึงใหญ่มาจากไหนอ่ะอีดำมึงทำผิดกฎหมาย ก็ต้องว่ากันไปตามผิดอ่ะ จริงป่ะพื้นที่มันเป็นพื้นที่ ป่าเพิ่งมึงอยู่กับป่ามาตั้งแต่เด็กๆอีเวน ถูกต้องไหมมึงอยู่กับป่ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วมึงจะทำอย่างนี้ได้ไง จริงป่ะ อยู่กับป่ามาเด็กๆอย่างโง่นะครับว่าที่ตรงนี้มันมีการซื้อขายกัน กูถามมึงหน่อยสิ ผู้ใหญ่บ้านเขาทำหน้าที่ของเขา ไม่ต้องไปเพือกไปเสนอหน้าไปอะไรเขาหรอกไม่ต้องเพือกเข้าใจปะ ลูกบ้านช่วยๆอย่างเงี้ยใครจะไปช่วยอ่ะลูกบ้านมีคดีฟาร์มใครจะไปช่วยอ่ะ ถามจริงปะ ถามจริงปะ นะครับ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ช่วยไม่ได้หรอกคือ ทำผิดเองอ่ะ ใช่ปะ จริงครับท่าน แล้ววันนี้ออกมานั่งปากสั่นเรียกร้องผู้ใหญ่บ้านให้ไปหาผู้ว่าดู โดนจนหลอนนะครับเนี่ยหลอนเนี่ยหลอนแล้วเนี่ยนี่คืออาการของคนหลอน คนเรามันทำผิดไว้เยอะเข้าใจไหมครับ FC ครับ FC ครับคนจะทำผิดไว้เยอะ ถูกต้องไหมครับ เมื่อคนทำผิดไปเยอะเนี่ย นะ มันก็จะมีอาการแบบนี้อาการคืออาการของคนหลอนใช่ปะ ฝากไว้คิดพิจารณาครับนี่คืออาการของคนหลอน นะ เพราะฉะนั้นคือคุณมึงจะไปเรียกร้องหาผู้ใหญ่บ้านมึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ยมึงทำผิดเองมึงไปให้ผู้ใหญ่บ้านไปหากำนัน ฮะเป็นอะไรมึง รั่วหรือว่ายังไงสติเป็นไงหลังจากหายป่วยมานี่อาการหนักนะเนี่ย หลังจากหายป่วยมานี่อาการหนักนะเนี่ยมึงเนี่ย เห็นป่ะ ฝากไว้คิดพิจารณานะดำ เรื่องที่วุ่นวายทุกอย่างมันมาจากมึงหมดเลยนะ ส่งเรื่องเรียน ส่งเรื่องปลาแหว่ง ให้ไก่เกิดไปร้องเรียนชาวบ้าน นะ ส่งหลักฐาน ไปให้ได้ไหล แล้วก็อย่าทู่อีก ใครกันแน่สร้างความวุ่นวาย ไปคิดดูนะไม่ใช่ตัวมึงเหรอ อีมึงไอตัววุ่นวายเลยแหละ เข้าใจปะ ถ้ามึงจะดับไฟดับไฟที่ตัวมึงก่อน เข้าใจไหม ถ้ามึงดับไฟดับไฟตัวมึงก่อน เพราะตัวมึงน่ะคือตัววุ่นวาย มึงฟังกูนะ ฝากไว้มึงคิดพิจารณาด้วยอีดำ อีตับเป็ด เข้าใจปะ ก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวมึงเดินมึงโดนกูทั้งวันแล้ววันนี้เมื่อคืนมึงด่ากูด้วยเดี๋ยวมึงเจอกูทั้งวันวันนี้กูจัดมึงทั้งวันอะนะ นะ ฝากไว้คิดพิจารณานะครับ นะโอเคครับ FC ครับนะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ คือมึงทำผิดอ่ะ มึงจะไปร้องเรียนหาผู้ว่ามึงบ้าเปล่าเขาจะมายุ่งกับมึงเหรอ มึงเป็นใครอ่ะ ลูกมึงตุยเหรอ สงสารมึงเหรอเขาจะมาช่วยมึงเหรอฮะ แล้วมึงทำผิดอ่ะ จริงป่ะ คนเขาไม่ช่วยคนผิดหรอก